ก้อยหน่อไม้อีกนะคะ ใส่มะนาวนะคะมะนาวมะนาวมะนาว ก้อยหน่อไม้ค่ะวันนี้ อยากกินอีกนะคะ กินวันนั้นแซ่บมากเลย ชูรส1ช้อนชา ข้าวคั่ว1ช้อนชาค่ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้า1ช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ เผ็ด แล้วก็หอมแดงนะคะ นี่ อันนี้คือลาบหน่อไม้ ก้อยหน่อไม้นะคะ ถ้าเรียกเป็นอีกแบบก็คือก้อยนะคะ ก้อยหน่อไม้นะ
ตัวไหน เอาไปไหน เอาที่ไหน
ชอบกินนะคะทุกคน
เอาที่ไหนอะคะ
มันอร่อยนะ แต่บางคนก็จะใช้พริกแห้งคั่วก็ได้นะ แต่เราชอบใช้เป็นพริกสดคั่ว
เอาไปไหนอ่ะ
เนี่ย น่ากินนะ เผ็ดค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ข้าวเหนียวแล้วก็กินแบบนี้นะคะทุกคน กินแบบนี้นะ